เปิดโฉมหน้าเจ้าของช่อดอกไม้ตัวจริงที่นำมาให้ อั้มพัชราภาในวันเกิด เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักซุปตาสาวตัวแม่เบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างแน่นอน สำหรับอั้มพัชราภา ชัยเชื้อถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีผลงานให้แฟนเห็นกันสักเท่าไหร่ แต่กระแสความแรงและความนิยมของสาวอ้ำก็ยังไม่ขาดหายไป แถมยังได้รับการตอบรับอย่างดีอีกด้วย และต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าอ้ำพัชราภาซุปตาเบอร์ต้นของประเทศ แต่ก็ยังเป็นกันเองกับแฟนคลับเข้าถึงได้ง่าย อีกทั้งยังมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือ จนทำเอาหลายๆคนยกให้เป็น number one ในดวงใจ แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าน้อยคนจะรู้ว่าซุปตาเบอร์ต้นอย่าง อั้มพัชราภาก็มีไอดอลในดวงใจเหมือนกัน โดยเป็นนักร้องและนักแสดงสาวไทยอีกด้วย ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดอั้มพัชราภาซึ่งได้มีการจัดงานวันเกิดรวมแก๊งเพื่อนๆ แถมงานนี้ยังได้ดอกไม้ช่อโตประดับเงินสามร้อยช่อรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนแสนบาท โดยเจ้าขอช่อดอกไม้สายเปย์ก็คือปนัญชิตาอัครทรัพย์ธาดาเจ้าของแบรนด์พาแนงชิต้าคนดังใน ติ๊กต็อก นั่นเองจ้าโดยทางด้านอั้มพัชราภาได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความ ขอบคุณมาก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 นะคะ ช่อดอกไม้เงินแบบนี้อ้ำชอบมากเลยค่ะ ยินดีรับทุกปีแอดพาแนงชิต้าอัครสัปตาดา แอดพาแนงชิต้าขีดล่างขีดล่างไทยแลนด์ขอให้สินค้าขายดีมากๆนะคะ